ใช่ครับซีซั่นใหม่มวยกบ <laughs> คนดูบอกเจอมวยกบอีกแล้วหรอพี่ คือจริงๆผมจะไม่ได้ทำคลิปมวยกบแบบเยอะๆหรอกครับในซีซั่นนี้แต่ว่าเนี่ยมันเป็นวันแรกในการประเดิมสนามในการ re-rank มาของผมนั่นเองนะครับแล้วผมเนี่ยก็จะกดกับกบเม็ดส้ม ซึ่งผมเนี่ยจะ comeback กลับมาเก็บมวยเม็ดส้มนั่นเองนะครับก็คือจะได้เล่นกับน้องบ่อยขึ้นนะน้องรักนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู combo auto win ของตี๋ติดปิงดีกว่านะครับ <laughs> auto win 10%นะ auto win ทีมตรงข้าม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า combo นี้เนี่ยจะยังลั่นในซีซั่นปัจจุบันนี้หรือเปล่านะครับในการปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่ได้ตาม patch เลยเนี่ยเป็นว่าเดี๋ยวเข้ามารับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3เกมนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเกมเต็มทั้งหมด3เกมน่าจะเป็นเกมเต็มเกมแรกเกมที่2อาจจะไม่เต็มมากส่วนเกมที่3ไม่เต็มเลยนะ ไป 24 Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัย 100%และนี่โปรสำหรับชาว ROV โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ 24 Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา ROV คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ มา let's go let's go ปีส คือตอนนี้เนี่ยผมก็ยังติดเม็ดแดงอยู่นะครับ ยังไม่ได้เม็ดส้มนะเนี่ย ดูจากตรงเม็ดเนี่ย แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ย แต่ว่าดูต้นเดือนก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าต้นเดือนผมจะ ไม่ส้มหรือเปล่า แต่ก็จะลองพยายามดู เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ ผมก็มีติดงานด้วยนะครับ แล้วก็เล่นช่วงที่แบบเลิกงาน อะไรอย่างนี้ แต่ก็จะทำเต็มที่นะครับ เพราะว่าผมจะล่าเม็ดส้มเม็ดส้ม เอ้ย ทำไมมันเจ็บคู่เลยวะ อาจจะมีแผนวางแผนเก็บอันดับหนึ่งด้วยนะ ส่วนซาต้าเนี่ย ผมยังนั่งคิดอยู่นะ ว่าผมจะเก็บรหัสหลักหรือว่าจะไปเก็บอีกรหัสหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆก็อยากจะเลือกแบบ เลือกสัก2รหัสนะ โดน first blood อันนี้ก็ถ้าเล่นกับกบก็อยากจะแนะนำมาเติมเรียนออฟนะ เก็บ first ตอนก่อนหน้านี้ผมพูดอะไรวะ ผมพูดผิดแก้ ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากเก็บรหัสเดียวนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเก็บไม่ส้ม2รหัสจริงๆมันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า อาจจะได้เก็บ2รหัสหรือเปล่านะ ดูก่อนนะครับ
Travel in herds.
ผมยังไม่เวล4เลยวะ แต่ว่าก็น่าจะทันมังกรนะเวล4โอเค4พอดี ป่าเรากำลังมานะครับ เล่น120ก่อน เฮ้ยมันจะทันเหรอ เอ้ามันต้อง เออ ไฮยาเตะแบบลำโคตรเบา ไฮยาเตะไม่ได้เก็บแตก ช่วง แรกๆอาจจะยังไม่ top form นะครับเขาเรียกว่าต้องเรียกฟอร์มก่อนนะ วาเลนติโนหัวคริส เพนอยู่แถวนี้ปะเนี่ยเย้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ มาจ้าตายแทน เฮ้ยเอเลนดอร์เคลียร์หมดเลยเหรอ นี้ใครซวย นี้ผมซวยดิ แล้วก็จริงๆแพทนี้นะผมว่า warp กลับได้ก็ warp กลับเลยนะครับเพราะว่านี่มีขี่สเก็ต โคตรเร็วคือเปลี่ยน timing ได้เลยอะเอาจริง เอาเฮ้ยตายอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย แปลกๆวะ เดินมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โก้น้องพี่ แบบนี้โดนได้ ช็อตตะกี้ที่เห็นแบบ ยืนห่างหน่อยเนี่ยก็เพราะว่า ไม่เสี่ยงเดินเข้าไปในพุ่มเพราะว่าบางทีฮายาเตะอาจจะเห็นนะครับ ว่าถ้าฮายาเตะเห็นเนี่ยมันก็อาจจะหนี
Your team has destroyed a tower. Onslaught. An enemy has been defeated. Ultimate.
เปิดน้อง อยากจะต้องนิ่ง นิ่งไว้ก่อน โอเค ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ารีได้ก็รี แต่ถ้าไม่อยากรีก็ไม่ต้องรี อย่างนี้เพราะว่ากบเรามีฮิวผมลืม ผมชอบลืม เพราะว่ากบ จากการแบบขึ้นไอเทมอ่ะเขาจะขึ้นเป็นไอเทมไอ้นี่นะครับ ของ sup อาจจะเป็น heal นะครับ แล้วก็ช่วงกลางหรือ late เนี่ยจะไปเปลี่ยนเป็นล้างนะครับ เฮ้ยฟอเรน
We travel in herds.
ทันไหมวะ น่าจะเดินไปแล้ววะ ยังไงเรา มันเห็นเนาะ <laughs> แห้ง แล้วผมได้แต่ assist เนี่ย โดนล้าจงล้าช็อตวะ
There's more to being a hero than just superpowers.
ไม่มีอันตี ติ๋วกูดาวช้าไปหน่อย แล้วผมก็เริ่มบอกนะครับว่า ผมจะมาลองเล่นอัลกอนี่ กับบูมสติ๊กให้ดูอยู่ ก็คือเซตของไม่ใช่อัลกอนี่กับอโพนะครับ เอาจริงผมรู้สึกว่าเล่นกับอัลกอนี่ก็ได้นะครับ ก็ไม่แย่นะครับ เล่นกบเล่นกับอัลกอนี่หมายถึงแบบเราเล่นมวยคู่กับกบ แล้วมวยก็ออกไอเทมอัลกอนี่ คือบางคนน่ะอาจจะมองว่า damage มันจะไม่สุดใช่ไหม มันจะไม่ค่อยแรงเท่าที่ควร แต่ผมก็มองว่ามันก็แรงอยู่ มันแรงอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูตาหน้านะ แล้วก็การเล่นเซตของอัลกอนี่นะครับ คือต้องเรียกว่า
But when carrying out justice, I go off book.
คือต้องเรียกว่ามันแทบจะเพิ่มโอกาสเปอร์เซ็นต์ MVP ให้เราเลยนะครับ ก็ทุกปัจจุบันเดี๋ยวนี้เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันได้ M มันก็จะมีโอกาสได้เหรียญ ทอง แล้วก็มีโอกาสได้2ดาวใช่ไหม2ดาวขึ้นอะไรอย่างงี้ มันก็เลยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ <laughs> ในการที่จะเล่นเอา MVP นะครับ ตั้งใจเล่นนะ มันทำให้แบบคนเราแบบตั้งใจเล่นขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็น3คิวอยู่เนี่ย อย่าเชื่อ
Are not vegetarian.
ปรุมปรำสลาเฮม โอ้โห ไม่ได้ตั้งคิว กบแรงจังวะน้อง ได้แต่คิวเนี่ย เฮ้ย ฟาเลนตินวย ลำ ถึงไหม ไม่ถึง
Staying calm is the key to winning.
เหมือนกบเราจะเล่นนะ อันนี้ผมไม่ได้คอเกมกันนะครับ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เขียนตอนนี้ผมเล่นอโพให้ดูก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่มันไม่ได้คิวเลยเนี่ยตอนนี้จริงๆผมควรจะได้5คิวขึ้นนะไม่ใช่3คิว โอเค4แล้ว คือข้อเสียของการได้คิวน้อยหนึ่งเลยที่เห็นชัดๆเลยก็คือจน เพราะว่าการได้1คิวเนี่ยมันก็ได้หลายร้อยอ่ะนะครับ ฉะนั้นการไม่ได้คิวเลยก็ทำให้เราจนได้เหมือนกันนะครับ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปเวียนตี
ยังไม่พร้อม
บรุมชวาบโอ้โห เหลือจะเชื่อ เรียกว่าตัวเปิดที่ดีนะครับไม่เน้นเอาคิวเน้นทีมใช่ครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกเกมหนึ่งนะเกมหน้าก็อาจจะลงเต็มนะเพราะว่า เล่นเอากว่านี้ให้ดูไป เดี๋ยว ดูซัตตรงสติก่อน นี่ MVP เหรียญทองแบบนี้เพิ่ม2ดาวใช่ไหมใช่ คุยกับใคร ชืบคอมมานเดอร์2มาได้2ดาวครับจัดไปวัยรุ่นเขาเรียกว่าเปิดประเดิมซีซั่นได้สวย มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ เซตของอากวานี่นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วผมก็ต้องย้ำก่อนนะครับทุกคน มวยกบ auto win ในช่วงที่ draft มาถูกตานะ ในช่วงที่ draft ตัวแบบไม่แย่เกินนะครับอย่างทีมตรงข้ามเป็นแบบ อะไรเอลสู carry อะไรเงี้ยแล้ว mage มวยก็แพ้อะไรอย่างเงี้ย มวยแพ้ฮีโร่โดนแก้อะไรเงี้ย ถ้ามันไม่เจอแบบนั้นอ่ะมันก็ โหจากโอกาสชนะประมาณ 50% เป็นแบบ 70 ถึง 80 หรือ 90 ได้เลยนะครับ ไอ้นี่ลึกแหละ
ของเราถูกโจมตี
เอาอะไรมาตันมาเหรอ ตันมา first blood ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็แนะนำนะครับให้เช็คว่า carry มันรู้อ๋อมันหลวมเลยวะ มันแหลมไหม ดึบ ดึบดึบดึบเจ็บนี้อีกนานเจ็บนี้ไม่ลืมเฮ้ยมันสวน เฮ้ย เอาเลือดพอ ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวโดนมันสวน อ๋อก่อนหน้านี้ผมพูดเรื่องการยืนแหลมใช่ไหมครับในช่วงต้นเกมที่เราจะเอา first เนี่ยผมเคยบอกไปว่าถ้าอยากได้ first เนี่ยก็ลงไป lane off ใช่ไหมแต่เราก็ต้องดู lane off ด้วยนะครับว่า lane off เนี่ยเขาเล่นลึกเล่นแหลมไหม
Only the weak
เขากด offlane เราหรือเปล่าถ้าไม่ก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับอันนี้โดน
You have defeated an enemy.
คือถ้ากบรวบมาให้แล้วเนี่ยนะครับแล้วเลือด low หรือว่าครึ่งหลอดอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้อง poke 2ก่อนนะครับเพราะว่ากบลดเกาะให้ละ ต่อไปที่เราควรทำเนี่ยก็คือการงัดครับ damage skill 1เนี่ยแรงมากนะผมบอกก่อน อ้าวนี่โดน ผมบอกเลยนะว่า damage skill 1มวยเนี่ยแรงมากนะครับถ้าเล่นกับกบอะ รวบมาแบบครึ่งหลอดรวบมาปุ๊บเนี่ย โดนลดเกาะจากกบอีกงัดเข้าไปเลยครับ งัดเสร็จ ulti passive เข้าไปปิด skill 2ที่หลัง ยิ่งตัวบางๆเนี่ยยังไงก็ตายตั้งแต่ ulti ละ เผื่อบางตัวตายตั้งแต่งัดอะ งัดแล้วก็ passive ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง ulti อะถ้าเจอแบบบางจริงๆอะแล้วเราโคตรแรงอะไรเงี้ย
But some are just at the mercy of theirs.
ไม่ทัน creep กลางเลยว่ะ เร็วเกิน แล้วก็เล่นนะครับกรณีที่เล่นกับกบอะไรแบบเนี้ยผมอ่ะจะเล่นแบบ เรียกว่ายังไงดีจะชอบเห็นผมเล่นแบบว่าไม่ค่อยโผล่ map ใช่ไหม เล่นแบบชั้นชงชั้นเชิงอะไรอย่างนี้
I play by the rules during a match, but when carrying out
An enemy has been defeated.
ชึบ skill มันยังช้าอยู่อะช่วงต้นเกมอะ
An enemy has been defeated.
โอเค อย่างไงตรงนี้ ไม่มี ulti CC ไปเผื่อ CC ไปก่อน ไม่มี passive โอเค แต่ตะกี้ผมเดินออกมาเพราะว่าผมจะเก็บ passive นะเพราะว่ามันอยู่ในระยะโจมตีมันจะไม่เก็บ passive ให้ครับ เคได้กว่านี้แล้วนะครับ
Soon,
จริงๆ
find out just
ถ้าเกมนี้เนี่ยเห็นผมตัดไปหลายๆช็อตก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
หายไปแล้ว
เพราะว่า
กำลังถูกส่ง
อาจจะไม่ได้ปล่อยเป็นคลิปเต็มนะเกมนี้มันไม่ได้อาจจะไม่ได้ปล่อยเป็นคลิปเต็มเหมือนเกม2แต่ดูก่อนอาจจะปล่อยก็ได้ไม่ใช่เหมือนคลิปเต็มแบบเกมแรกเกมแรกเนี่ยคือไม่ได้ค่อยตัดเลยใช่ไหมไม่ได้ตัดอะไรออกเลย แต่ว่าเกมนี้ดูก่อนว่าผมจะตัดออกหรือเปล่า เจอต้นไม้ก็ระแวงอยู่ตัวมัน กดลงยากอะ บวกกับมันมี CC ในตัวนะ
Middleweight champion if I didn't choose football.
ชึบ เฮ้ยเดินมาได้ไงวะ รอเดี๋ยวมันเดินมาเพื่อมันโดนหน้ามังกร โอเคตามแผน เอาเพื่อนกูไปไหนวะ เพื่อนกูไปไหนวะ อ๋อโห อะไรครับเนี่ยไม่ไล่ใครวะ
ศัตรูหายไปแล้ว
สาจวก carry มาเสิร์ฟถึงที่เลยอย่างนี้นะ เสิร์ฟมาปุ๊บเพื่อนหาย
ป้อมเลนกลางของเรา
คือเราปิด damage ไม่ได้แล้วครับปากนี่นะ ช่วงต้นเกม มันค่อนข้างแตกต่าง Boomstick กับดาเลมนะ เซตอัลกอนี่ Boomstick 2ชิ้นแรก
Is the key to winning.
แตกต่างพอสมควรนะครับเรื่อง damage ก็โดนล้านมังกรเอ้าป่าเราตายด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเกมไม่ตึง เราก็คิดว่าได้ไงผมกับกบก็เลยเดินออก ไม่เป็นไรครับ นี่เคลียร์บนไปนะเพราะว่าเพื่อนเราเคลียร์กลางไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Powerful my shots can be.
เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียบร้อย
ศัตรูหายไปแล้ว
อุ้ย แกบได้ Boomstick มาละ บูมกระติก
ยังไม่พร้อม
อันตีผมยังไม่มีนะครับเนี่ยจะเห็นแบบพวกผมแบบเล่นกันแบบไม่ค่อยโผล่กันสักเท่าไหร่นะ เอ้า สวย ไปดีกว่าวะ
ตีป้อมศัตรูเลย skill ultimate ยังไม่พร้อม
จะแบบจะเดินรอ skill กันนะครับ จะไม่รีบโผล่เกินเพราะว่ารีบโผล่เกินไปแล้วไม่มี skill มันก็ทำอะไรไม่ได้ดีนะ
Only the weak travel.
โอ้โห เออมูละ เป็นหลบทันกันว่ะ เกือบโดนเส้นหย่อแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเค
There's more to being a hero than just superpowers.
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปดันฟาต้าด้วยนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเล่นมวยสักนิดนึงก่อน ให้แต้มมันขยับหน่อยแล้วก็ให้แรงมันขยับหน่อยผมไปกดฟาต้านะ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากสวนมูลาดอยู่นะคือบางคนอาจจะเห็นว่าทำไมผมไม่สวนมูลาดใช่ไหม คือด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่น RoV แบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่มั่นใจ ตอนนี้คือความมั่นใจมันยังไม่เต็มร้อยนะรอก่อนนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็กลับมาเล่นรัวๆเนี่ย เรียกความมั่นใจสักครู่นะครับช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยเห็นแบบช็อตหวือหวาหรือว่าช็อตกล้าเล่นอะไรเยอะนะ ช่วงนี้แหละช่วงต้นซีเนี่ย เป็นไงมวยกบเราคุมเชิง หรือถ้าไม่เจอฮีโร่ที่ชนะเราขาดขนาดนั้นเนี่ยมวยกบก็สามารถเล่นได้ปกติเลยครับ เรียกว่าเล่นได้แบบตึงๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เก็บข้าม ก่อนเดินเก็บ passive เสมอนะครับ ทำให้เราดูช่ำขึ้นนะแล้วก็เล่นง่ายขึ้นด้วยครับแล้วก็มวยจะเก่งขึ้นนะครับถ้ามี passive ถ้าไม่ยอมเก็บ passive มวยเลยเนี่ย ขอไม่พูดด้วยนะ คนเล่นมวยไม่เป็น เฮ้ยแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครที่ไม่เก็บแบบ passive มวยนะถือว่าเล่นมวยไม่เป็นนะครับ หยอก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 อย่าไปซีเรียส โอเคผมชาร์จแบต โอ้โห ก็นึกว่าวาร์ปกลับไปแล้ว เมื่อกี้ผมชาร์จแบตแล้วจอมันดำ เลยไปกดเดินเลย สมอง เบอร์ เอาไงน้อง น้องรวบพี่เล่นพี่พร้อมลั่น เอาจริงผมอาจจะไม่เก็บแต้มในแรงให้ตันนะเนี่ยผมอาจจะแบบ ไปกด COV ต่อแล้วเนี่ย ต่อย damage โอ้โห เสริม damage เข้าไป เรียกว่าลดกรอบแบบ2เท่าไวโอยิงขี้แตกเลยอะยิงหาย เฮ้ย สกอร์มันคุ้นๆว่ะ สกอร์ผมเนี่ย โคตรแรง เป็นไงบอกแล้ว คือแค่งัดแล้วก็ passive ก็ตายแล้วเจอพวกตัวบางๆอะนะครับ เอ้า โอ้แล้วผมกด auto มันไปกด skill 2ตรงกับ skill 2ผมพอดี กลายเป็นว่ามันไม่ได้ล็อกเป้าให้ครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กดไปเลยกลัวไม่ได้ใช้
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้โห มัน damage โอ้โหมันได้มงกฎโอ้โหโดนตันอีกอะไรวะเนี่ย โอ้โหช็อตตะกี้คือไม่ใช่เลย แบบนี้ไม่ใช่นะแบบนี้ แต่ผมก็รู้สึกโอเคกับไอ้สเก็ตอยู่นะ มันใช้ได้เรื่อยๆเลยทั้งเกมเลยนะไม่ได้จำกัด เหมือนไอ้โดด ถ้าโดด ไอ้ช่วงต้นเกมเหมือนก่อนหน้านี้ครับมันก็จะโดดได้แค่ช่วงเริ่มเกมใช่ไหม แต่ว่าไอ้สเก็ตเนี่ยคือแม่งขี่ได้แบบ ตั้งแต่ต้นเกมยังแบบ late game หรือจบเกมไปเลยอะไรเงี้ย คือมันเปลี่ยน timing เราได้เลยนะครับมันก็ทำให้เราแบบอยาก warp กลับมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเดินช้าไม่ต้องเดินไกลไม่ต้องเสียเวลาเยอะ warp ปุ๊บถึงบ่อเดินออกมากดสเก็ตเดินออกมาแป๊บเดียวเอง ได้เลย ก็โอเคนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาออกตอนไหน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมตรงข้ามเหลือแค่ป้อมเดียวเนี่ย แต่ว่าเราก็ได้ super creep ไปแล้วนะครับ เฮ้ย คือเราได้ super creep ไปแล้วนะเพราะว่าตีป้อมแตก3ป้อมไปแล้วปุ้ม แต่ว่ามันไปกดรีเลือดป้อมมาเนี่ย ปุ้มโอ้โห หวานเฉียบ แบบนี้จบปะเนี่ย โอ้โห คือ ช็อตที่ผมตายไปเนี่ยมันไม่น่าตายเลยวะเอาจริงสกอร์จะเฟี้ยวเลยมันต้องไม่ตายนะ โอเคครับก็ไม่รู้ดิเกมนี้อาจจะไม่ตัดแล้วกันนะอาจจะเป็นเกมเต็มไปเลยนะครับก็น่าจะประมาณ20กว่านาทีเองแหละมั้งไม่เยอะหรอก โอเคครับเกมแรกก็จะเป็นเซตของอาโพนะครับเกมที่2ก็จะเป็นเซตของอากอนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับอากอนี่ก็จะเพิ่ม เรื่องเปอร์เซ็นต์ MVP สูงขึ้นกว่าอากอนี่อยู่เอ้ยอาโพอยู่ เซตอากอนี่นะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ MVP แล้วก็เดี๋ยวไปเจอเกมหน้านะครับอีกเกมหนึ่งกันเกมที่3มาวงมาเว้ย หนึ่งตรงหนึ่งเต็บ ไอ้โหยมัน เจอไอ้อาเลเตอร์นี่ไม่ชอบเลย ระแวง เอาหมดเอาหมด โอ้ยยังมีฟิกอีก โอ้โหมันซอยผมจนตุย เหลือจะเชื่อ แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นเป็นเซตของอัลกอนี่นะ นี่ ก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่ารองเท้าผมก็เป็นรองเท้ากันเวทนะครับกันซีซีไม่ต้องเป็นรองเท้าเจาะเวทนะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเล่นโอเคอยู่ ไม่ได้ลำบากอะไรมาก MVP ไม่มาแต่ว่าถ้าเราเล่นอักกอนี่มันก็ต้องเอี่ยมแล้วไปต่อยชงต่อยชิ่งนะ ติด skill passive อักกอนี่ต่อนะก็อีนี่ไง <laughs> ได้2 ดาวอีกอ่ะดูดิ ชุมชุม วานเชียบ commander 2แล้วไอ้ commander 1แล้วครับ โอเค
The lion within.
MVP